ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในแอป skymoney นะครับหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet หลังจากที่ประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้วนะทุกคนผมได้ทำคลิปนะทุกคนสำหรับแอป skymoney ไปนะครับ ก็จะเป็นการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูแล้วกันสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับของ iOS เพื่อนๆลองคลิกดูหน่อยนะมาดูนะทุกคนภายในนะทุกคนก็จะเป็น หน้าต่างนะทุกคนประมาณสี่เมนูนะทุกคนโอ้โหดูดีเหมือนกันนะทุกคนตัวนี้นะครับจะหาเงินได้ประมาณสี่รูปแบบนะทุกคนแล้วก็ถอนเข้า True Money Wallet ซึ่งคลิปนี้ก็จะมาสอนเพื่อนทำการถอนแหละนะทุกคนว่าจะสามารถทำการถอนได้หรือเปล่านะทุกคนสำหรับแอป skymoney นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะทุกคนสำหรับการถอนนะครับการถอนตัวนี้นะครับจะเป็นการถอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็สูงสุดจะเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับคะแนนของผมนะครับตอนนี้มีอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบแปดจุดห้าแปด คะแนนนะโอ้โห เยอะเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูนะทุกคนการใช้คะแนนแต่ละคะแนนนะครับนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับการถอนนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย คะแนนสูงสุดนะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าคะแนนนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันการถอนนะครับก็จะมีหนึ่งร้อยบาทสามร้อยบาทห้าร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะครับระยะเวลาในการถอนก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับก็จะสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้แต่ถ้าหากพบบัญชีนะทุกคนหรือ บัญชีที่ทำการโกงนั่นแหละนะทุกคนจะถูกยึดแต้มนะทุกคนโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะโอ้โห แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะไม่รู้ว่าจะสามารถปั๊มได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะทุกคนการหาตัวนี้นะครับก่อนอื่นนะครับเราสามารถทำการกดปักหมุดนะทุกคนรายวันรับคะแนนได้นะครับนี่ หลังจากที่เราทำการกดคลิกนะทุกคนเมื่อกี้ดูวิดีโอไปแหละนะทุกคนเราก็ได้รับประมาณห้าคะแนนกลับมานะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการดูวิดีโอนะตัวนี้ผมจะไม่ดูแล้วกันนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นการดูวิดีโอได้คะแนนไม่เยอะนะครับ หนึ่งถึงห้า คะแนนเองเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันดีกว่านะครับเกมที่จะเราจะเล่นนะทุกคนก็จะเป็นวงล้อเสี่ยงทายนะทุกคน Lucky Spin นะทุกคนโอ้โหน่าเล่นมากเลยนะครับตัวนี้นะครับเราจะใช้แต้มในการหมุนนะครับเดี๋ยวเราจะหมุนดูดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถหมุนและสุ่มได้เท่าไหร่กันนะ เฮ้ยได้หกอ่ะทุกคนนี่นี่นี่ได้หกแต้มนะคุ้มอยู่นะทุกคนสุ่มไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเราจะมาดูครั้งที่สองของเราจะโดนเอาคืนหรือเปล่านะทุกคนหรือสามารถสุ่มได้หรือเปล่าเฮ้ย ได้สี่ทุกคนมา โอ้โหได้กำไรหนึ่งถึงสองเท่าเลยนะมาดูมาดูครั้งที่สอง โอ้ทุกคนคุ้มนะทุกคนคุ้มนะสุ่มแล้วก็ไปเรื่อยๆอ่ะมาดูว่าเราจะสามารถสุ่มได้เท่าไหร่อีกเนี่ย ได้ศูนย์แต้มนะครับไม่เป็นไรอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งครั้งสุดท้ายนะ โอ้โหได้ศูนย์อีกแล้วก็ไม่คุ้มแล้วนะก็ทำการกดคลิกออกมีประมาณนี้นะครับและก็ตัวนี้นะครับเป็นสมาชิกนะครับก็คือการเชิญเพื่อนนั่นแหละนะสำหรับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนนะครับคุณจะได้รับส่วนแบ่งนะทุกคน ศูนย์จุดห้าศูนย์ แต้มนะครับตรงนี้นะก็จะเป็นการ รับสำหรับใครที่อยากรับนะครับหรือถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันซึ่งเงินที่ตัวนี้นะครับที่จะทำการถอนออกมาถ้าสามารถทำการถอนได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแจกเพื่อนๆทั้งหมดเลยซึ่งแต้มที่ผมได้แหละทุกคนก็ได้มาจากการเชิญเพื่อนนะครับนี่นี่นี่พูดตรงๆไปเลยนะทุกคนก็ได้มาจากเชิญเพื่อนเกือบทั้งหมดนะครับนี่ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสอง คะแนนนะครับถ้าถอนได้หนึ่งร้อยบาทจะมาแจกเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะซึ่งเงินที่ผม ทำการแจกก็ไม่ใช่เงินของผมนะครับเป็นเงินของเพื่อนๆที่เพื่อนๆทำการกดลิงก์แล้วก็ทำการเล่นกันมาดูนะทุกคนเพื่อจะพิสูจน์ด้วยว่าเกมนี้สามารถทำการถอนได้หรือเปล่านะทุกคนถ้าถอนได้จะมาแจกเงินเพื่อนๆทั้งหมดเลยที่ผมสามารถทำการถอนได้นะโอเคนะทุกคนก็ทำการกดคลิกถอนไปก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็ให้เรานะครับทำการ ตั้งค่านะทุกคนบัญชีถอนเงินให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับนี่ ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการใส่ เลขบัญชีนะทุกคนก็คือชื่อนามสกุลของเพื่อนๆแหละนะทุกคนตัวที่สองนะครับก็จะเป็นหมายเลขบัญชีนะครับนี่นี่นี่หมายเลขบัญชีก็คือเบอร์ wallet นั่นแหละนะทุกคนก็ให้เพื่อนทำการใส่เข้าไปได้เลยนะครับหลังจากที่เราทำการใส่เสร็จนะครับเพื่อนๆก็เช็คดูนะทุกคนว่าชื่อของเพื่อนๆเบอร์ของเพื่อนทำการใส่ถูกหรือเปล่านะครับก็ลองเช็คดูนะ หลังจากนั้นก็ทำการกดบันทึกนะครับมาดูว่าจะสามารถแลกได้หรือเปล่าก็ทำการกดปิดหน้าต่างไปนะครับก็ทำการกดแลกอีกครั้งนะครับเขาเขียนบอกว่าถอนเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะทุกคนใช้แต้มอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย แต้มนะทุกคนกรุณายืนยันการทำรายการนะครับเพื่อนๆก็ทำการกดยืนยันการถอนนะครับตัวนี้นะครับเราก็ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่นี่นี่ถอนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนช่วงเวลาประมาณสี่โมงเจ็ดนาทีนะครับการถอนนะครับจะเป็นการถอนหนึ่งร้อยบาทสถานะอยู่ที่กำลังรอคิวนะทุกคนมารอดูว่าจะสามารถทำการถอนได้หรือเปล่าถ้าถอนได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาแจกเพื่อนๆทั้งหมดเลยนะครับในรูปแบบอั่งเปาสำหรับใครที่อยากรับก็รอนะทุกคนเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเผื่อใครที่สนใจสำหรับเกม skymoney นะครับเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มลองดูนะทุกคนว่าแต้มหนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต้มนะทุกคนถ้าเราทำการสุ่มเกมพวกนี้นะทุกคนนี่ที่เป็น Lucky Spin นะครับมาดูว่าเราจะสามารถคืนทุนไหมขาดทุนนะครับมาลองดูกันนะทุกคนแต้มทั้งหมดนะครับเราก็มีอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแต้มนะครับมาสุ่มลองดูทุกคนว่าจะสามารถสุ่มได้หรือเปล่าเนี่ย มาลุ้นมาลุ้นทุกคนโอ้โหขาดทุนไปแล้วสองบาทนะทุกคนไม่ใช่สองบาทอีกสองแต้มนะครับ ไปยาวๆทุกคนยาวๆไปเลย เฮ้ยคืนทุนอยู่ทุกคนคืนทุนอยู่ โอ้โหหมุนเวียนไปแบบนี้นะทุกคนก็ยังไม่ได้กำไรเลยนะ โอ้โห ขาดทุนย่อยยับหรือเปล่าเนี่ยแต้มของเราเหลือหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับใครที่จะเล่นก็ดูคลิปผมประกอบการตัดสินใจก็ได้นะทุกคนเผื่อใครที่สนใจที่จะทำการเล่นหรือทำการหมุนนะทุกคนว่าคุ้มหรือเปล่าหรือจะเก็บดีไหมนะทุกคนเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับสำหรับเกม skymoney ก็เราดูอีกทีนะทุกคนว่าจะสามารถทำการถอนได้หรือเปล่านะครับก็รอประมาณ หนึ่งถึงสอง วันก็จะมาอัปเดตอีกทีนะว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่าแต่คลิปหน้านะทุกคนคลิปหน้าจะมาทำการแจกนะทุกคนสำหรับอั่งเปาสำหรับใครที่อยากรับก็รอรับได้นะเฮ้ยได้ สิบแต้มนะก็รอรับได้เลยนะทุกคนสำหรับลิงก์อั่งเปานะครับ อี พี หน้านะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการแจกของช่อง Moto FOGAS นะก็รอรับได้เลยน่าจะแจกประมาณช่วงค่ำนี้แหละนะทุกคนรอรับได้เลยนะ โอเคกด เราได้กำไรอยู่ประมาณห้าแต้มนะทุกคนเราได้กำไรอยู่ประมาณห้าแต้มนะ โอ้โหยังไม่ได้เลย เฮ้ยได้หกอ่ะทุกคน จะถึงสองร้อยไหมจะถึงสองร้อยไหมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะ อ้าวได้ร้อยเก้าสิบแล้วครับ โอ้โหต้องมาเนี่ยทุกคนต้องมาเนี่ยสองร้อยแต้มเนี่ย เฮ้ยร้อยเก้าสิบสามแล้ว โอ้โหตอนนี้นะครับเหรียญของเราก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะครับได้กำไรอยู่นะแต่มันได้น้อยก็ทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่นะทุกคนจะถึงสองร้อยไหมนะทุกคนก็ได้ไม่เยอะนะทุกคนก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะทุกคนว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับสำหรับเกม skymoney เราติดตามนะทุกคนว่าจะสามารถทำการถอนได้หรือเปล่าหาคะแนนก็ค่อนข้างที่จะยากเผื่อใครที่สนใจนะถ้าเงินถอนเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะทุกคนโอเคนะทุกคนถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับก็อย่าลืมไปรับกันนะวันพรุ่งนี้ช่วงค่ำนะครับน่าจะเป็น อี พี ที่ สามสิบสาม นะครับสำหรับการแจก Wallet นะทุกคนโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ